สวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมตลาดอีกละ ตลาดใกล้ๆบ้านนี่เอง ของขายเยอะนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะ ว่ามีอะไรขายบ้าง วันนี้ตื่นสายค่ะ แต่ก็จะมาเที่ยวตลาดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ เดินมาก็จะมีเขาดิดเขาเรียกนะดิดแคนใช่ไหม นี่ค่ะทุกคนทางไปตลาด เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างเนาะไปมาก็จะมาเจอ ขายเฉพาะของคุณผู้หญิงนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เดินไปก็จะมีขายกางเกงขายอะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูอีก ตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆละแต่เราไม่เจอคู่กรณีนะทุกคน เขาคงไม่มาแล้วแหละ ใช่ไหม เดินต่อไปเนาะ นี่นะคะ มีเสียงโชคด้วยทุกคน มีเสียงโชคด้วย เราเดินไปดูกัน นี่คือส้มโอ ไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือว่าหวาน เปรี้ยวหรือหวาน เราไม่รู้นะ ลูกละเท่าไหร่15 20 25เหรอ เดี๋ยวเราจะถามดูก่อนนะว่าจะเป็นส้มโอหวานหรือว่าเปรี้ยว วันนี้ตลาดคึกคืนมากเลยอ่ะ คนเยอะอ่ะ นี่คนเยอะนะ นี่ค่ะทุกคน ไปเดินต่อไป มีขายผลไม้ด้วย นี่เลือกเอาเลยนะ ขายผลไม้ด้วย นี่ราคา เดินนี่นะคะ มาก็เรื่อยๆ มีขายรองเท้าผู้หญิงด้วย มีการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มีปลา มีมะนาว นี่ค่ะทุกคน โอ้โห เดินมามาเจอกล้วยนะทุกคนนี่ หวีใหญ่มาก 30 25เอง นะคะ แล้วมีลูกอะไรนะแปลก เนี่ยลูกอันเนี้ยแปลกๆลูกอันนี้แปลกๆนี่
ก็ยากพอค่ะ เอาก็ยากค่ะ
ลูกนี้ไม่รู้ใครมีกินมะขามมะขาม ก็มาเจอตุ๊กตา มีมีดด้วย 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 นี่นะทุกคน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่แบบ จะเผ็ดๆคล้ายๆหม่าล่าเนาะ คล้ายๆหม่าล่า อันนี้เขาเรียกอะไร นี่เดี๋ยวเราจะซื้อที่กินไอ้เป็นถุงเนี่ย อันนี้ถุงขายถึงเท่าไหร่ เอาในถุง
เอาถุงใหญ่ใส่
อันนี้ต้องใส่พริกอะค่ะ เอาใส่ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะซื้อไปให้เสน่ห์กินนะคะ นี่เราไม่ใส่พริกนะเขาถ่ายเลยนะคะ นี่คือข้างใน ถ่ายเลยนะ
ลุงเขาอ่ะ แต่ของลุง
อันนี้เขาเรียกว่าถั่วพูอุ่นนะคะ เป็นอาหารรัฐฉาน นี่ทุกคน แต่เราก็จะซื้อไปให้เสน่ห์กิน นี่ นี่นะคะ อันนี้นะคะ นี่ เอาปีเอาถุงหนากัน ใส่ เดี๋ยวเราจะดูนะคะ ดูว่ามีอะไรอีก เดี๋ยวนะทุกคน นี่ก็มี นี่พ่อบ้าน อันนี้ของคุณใช่ไหมคุณชอบอ่ะ นี่นะคะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้แหละ เขาบอกว่าเป็นอาหารรัฐฉานนะคะ น่าจะใช่ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะซื้อให้เสน่ห์กิน เพราะว่าเขาชอบกิน อันนี้นะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทุกคน แต่ก็ อันนี้เห็นที่เขาโฆษณาในตตด้วยนะ เนี่ยเขาบอกว่าใช้ดี เขาบอกว่าใช้ดี เขาบอกว่าใช้ดีนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอ่ะ ยูชนะหมายถึงว่าใบชานะคะใบชาที่เขาไปยำ นี่เป็นใบชาที่เขาไปยำ อันนั้นเราก็รออยู่รอของเราอยู่เนาะแป๊บนึงนะทุกคน นี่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  นี่นะคะถึงคิวเราแล้วนี่มันก็จะประมาณนี้ ไม่ซี
หันนี่เราก็พูด ก็คือ
อันนี้เอามาทอดอร่อยเนี่ยสีเหลืองเนี่ยทอดอร่อยพอทอดเสร็จใช่ไหมเขาก็จะกลายเป็นแบบนั้นแบบนั้น แบบนั้นนะคะแบบสีเหลืองๆน่ะเนี่ยโอเค อันนี้แม่ค้านะทุกคนโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะนี่นะทุกคนเครื่องใส่เครื่องไป อ่ะ
มันหอมปากมันมาละ ปากมันมาละ แค่ทะเลทำได้ก็ออก
นี่เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าหมาล่าเขาบอกหมาล่าหมาล่า ให้กินไหมให้กินเนาะ ได้มาแล้วได้มาแล้วทุกคน ได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปกินที่บ้าน
เราต้องเอาของเนี่ยมันให้เนี่ยเลยมัน ตัวหนึ่งลูกค้าเขาจะหัน อย่างน้อยเนี่ยมันก็เหลือน้อยพ่องของไม่ต้องเยอะกว่าของเก่า
เดินมาถึงตรงนี้ละ ก็จะมีขายหวย ขายหวยนะคะขายหวยขายขนมด้วยรังผึ้งรังผึ้ง ขนมรังผึ้ง
ได้ชาวบาทค่ะ
หมูย่างหมูย่างไก่ย่าง ปีกไก่ด้วยนะคะทุกคนนี่ มีคนเยอะอ่ะไปเรื่อยๆก่อน นี่นะคะน่ากินเนาะ สีสวยงามมากเลยอ่ะสำหรับเด็กๆเลยอ่ะเนี่ย เยลลี่เยลลี่เขาเรียกว่าองุ่นอะไรเคียวโฮเหรอ
เจ้าเยลลี่องุ่นเคียวโฮค่ะ แบบหลอดก็มีลูกแบบหลอด5 บาท
เอาปะซื้อเลยเด็กๆอันนี้เป็นถั่ว และเหรอคะแล้วก็มีข้าวสาลี
เดี๋ยวขอเงินเข้าก่อน ไปขายถั่ว เฮ็ดไม่ขายเจ้าขายีที่นี่เนี่ยขายอันนี้เนี่ย
ม ของแปลก มีของแปลกอ๋อนี่ไงนี่ไง
ขายอันนี้ป่า ขายดม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเห็ดเขาเรียกว่าเห็ด
เฮ็ดเฮ็ดเท่ถ้าใหญ่ว่าเฮ็ดเท่เฮ็ดไม่ขายเจ้า
อ๋อไทยใหญ่เขาเรียกว่าเห็ดแพะเห็ดไม้ไผ่ทุกคน
เอาไปยำกินใส่มะเขือเดืองแหมหน่อย
เขาบอกว่าเอาไปยำกินอ่ะใครรู้บ้างใครไม่รู้เนี่ยนะ
ล้ำเจ้าล้ำกับจิ้นวะน่ะ
เอาเหรอ
ถ้าเขาพูดนะถ้าเขาพูดว่าในร้านไหนเขาเพิ่นชื่อแบบไหนคือว่า
อ๋อ
ถ้าเขาพูดตามร้านอ่ะ
นี่นะคะทุกคนมะขามป้อมค่ะทุกคน ถั่วนะคะถั่วแก้วละ20 บาท มีมะเขือเทศด้วยเจ้านี้เคยมาซื้อถั่ว ขอบคุณเจ้า
เออที่แบบ
ขอบคุณนะคะ มีถั่วต้มเนาะ มีหน่อด้วยหน่อไม้15 บาทเองทุกคนหน่อไร่
ปวดเอว
วันนี้ทุกคนแบบคึกคืนมากเลยอ่ะทุกคนเยอะมากทุกคน
บัตรโดนใหญ่ๆโอ้โหสถานหัวไหล่
ขวักไขว่มากเลยวันนี้นะ
น้ำมันได้
นี่นะคะ
มันช้ามันจะเย็นจะร้อนนะครับมันเป็นสองสูตรในขวดเดียว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเดินชมข้างในต่อไป
ค่ะ
เราจะซื้อมะพร้าวทุกคนแล้วเราจะไปทำขนม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แกนซาวกะ อันนี้เป็นจะไดพ่อง
เจ้า
หนุ่มก็ว่า
อันนี้หนุ่มอันนอกก็มาขอใส่อันนี้นะเจ้า
มอกใส่
ขนุนโอ้ได้
สาคู อันนี้เนาะ
อย่างเดียวกันเนี่ย
เอาแกนนี้ อ่ะเราจะเอาลูกนี้ไปลูกหนึ่ง
เจ้า
อันนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เขาเผาแล้ว
เอาแล้วค่ะ
อันนี้ใครรู้จักบ้าง น้ำปู
น้ำปูค่ะ
น้ำปู
น้ำปูอร่อยนะคะชิมได้เลยนะเนี่ยคนให้ชิมคนให้ชิมนี่
อร่อย มาถ่ายให้ดู นี่นะคะ น้ำปูน้ำปู
เออทำใหม่ๆทำเมื่อวาน
น้ำปูค่ะ
ค่ะ
อันนี้แม่ค้า
ค่ะ
แม่ค้าแม่ค้า ของถูกค่ะ แถวบ้านนิวถูก
นี่เหรอคะ
นี่นะคะทุกคน มีหลายอย่าง นี่ค่ะ กล้วย15 บาท ถูกเนาะ15 บาทเองอะ มะนาว ขนุน นี่ อันนี้ขนุนลูกละ10เหรอ
ค่ะ
เอาสีเขียวเนี่ยค่ะ เจ้า เราซื้อขนุนไปละ1ลูก ทุกคน หมูแคบหมู หลายอย่าง หลายอย่างค่ะ หลายอย่าง หลายอย่าง เดินต่อไปนะ นี่นะคะ มีขายเยอะมากเลยวันนี้ ผู้คนแบบพลุกพล่านอยู่ ไป เดินต่อไปนะทุกคน ก็จะมาเจอลูกชิ้น ลูกชิ้น เออ ลูกชิ้น เดินต่อไปนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว ตอนนี้ก็ถึง สิ้นสุดละ สิ้นสุดทางเดินละ ไปละ กลับบ้าน กลับบ้าน